คนบ่นกันเยอะมากว่าเนี่ยแมวผลัดขนขนร่วงใหญ่เลย ตอนนี้แมวบ้านเฮนรี่ก็ผลัดฉ่ำเดือนนี้ปรับเป็นอาหารเม็ดสูตรบำรุงขนยาวๆเลยค่ะ เวลาที่เราใช้คำว่าผลัดขนเนี่ยเราเคยรู้ไหมว่าปกติแมวผลัดขนไปทำไม แล้วทำไมแมวต้องขนร่วงขนาดนี้ แมวเนี่ยจะผลัดขนตัวเองเพื่อให้ระบายความร้อนออกจากผิวได้ดีขึ้นค่ะ ก็คือตรงกับช่วงเดือนเมษาเลย ที่หลายบ้านเนี่ยจะเริ่มสังเกตว่าแมวตัวเองเริ่มขนร่วงเยอะละ เพราะว่ามันเริ่มร้อนนั่นเองค่ะ มันเป็น circle ของการผลัดเซลล์ผิวกับขน ขนที่หมดอายุแล้วเนี่ยจะหลุดออกเพื่อให้ขนใหม่มาแทนที่นั่นเอง ช่วงนี้ก็แนะนำให้บำรุงแน่นๆกันไปเลยนะคะ อย่างเฮนรี่เนี่ยพอเห็นว่าเริ่มผลัดกันแล้วก็จะรีบปรับผสมอาหารมาเปลี่ยนเป็นตัว Skin and Coat ของ Lifemate เลย ซึ่งหลายบ้านก็จะเริ่มให้ตัวนี้กันเยอะมากค่ะ ปกติของ Lifemate เนี่ยในทุกสูตรจะมีน้ำมัน สาม ชนิดที่บำรุงขนคือน้ำมันปลาแซลมอน ดอก Evening Primrose กับน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวัน แต่ตัวถุงสีน้ำเงินที่เน้นบำรุงขนเนี่ยจะแตกต่างตรงที่มีการใส่ เอ็ม ซี ที จากน้ำมันมะพร้าว ตัวนี้นะคะเป็นไขมันดีที่เพิ่มมาเพื่อบำรุงขนกับผิวหนังมากขึ้นอีกหนึ่งเลเวลค่ะ สูตรนี้จะเป็น base ปลาแซลมอนนะคะ ไม่มีเนื้อไก่นะ น้องแมวที่แพ้ไก่กินตัวนี้ได้ค่ะ พวกอาการคันขนร่วงก็จะดีขึ้นด้วย save คลิปนี้เอาไว้นะคะ ถ้าเจอปัญหาแมวขนร่วงหรือว่าอยู่ในช่วงผลัดขนได้เลยค่ะ มันช่วยได้เยอะจริงๆ